อันนี้จะเป็นสายไฟแบบ แบบไส้ในแบบอ่อนนะคะ จะเป็นข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ราคา จะต่ำลงมากว่า ชนิด เอ นะคะ จะเป็นสายนิ่มนะคะ สายอ่อน นี่เราจะมาปอกสายไฟแบบ อ่อนกันค่ะ นี่ก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มปอกกันเลยค่ะ ในการปอกเราก็จะใช้ช่องข้างๆนะคะ ช่องนี้ ทำการปรับ ให้ได้ไซส์ขนาดที่ต้องการนะคะ แล้วก็สอดใส่ตรงช่องนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นสายไฟชนิดนี้นะคะ ก็ถ้าปอกช่องนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ นี่นะคะ ปอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะไปแยกใส่ถุง ไว้ชั่งกิโลขายนะคะ นี่นะคะ ปอกมาแล้วได้แบบนี้ สีเขาจะเป็นออกสีเงินนะคะ เหมือนสีเงิน แต่ว่า เป็นทองแดงนะคะ เนี่ย ข้างในเป็นทองแดง เป็นเคลือบออกเป็นสีเงินเงินนะคะ อันนี้ก็ต้องแยกขายต่างหาก ราคาก็จะต่ำลงมานะคะ แต่ ปอกแบบนี้ปอกง่ายค่ะ แต่ว่าเปลือกนี้ต้องทิ้งนะคะ ขายไม่ได้นะคะ เป็นขยะ ก็ใส่ถุงขยะจ่ายตังค่าขยะทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นเส้นอ่อนเหมือนกัน สายไฟเส้นอ่อนเหมือนกัน อีกสีหนึ่งก็ปอกช่องเดียวกันนะคะ ใช้แบบปอกช่องใบที่มีใบมีดกรีดสองข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ปรับตามขนาดที่เราต้องการ ให้ตรงกับไซส์ที่สายไฟที่สอดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองแดงนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นออกเป็นทองแดงแต่ว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งก็เป็นสีออกสีเงินนะคะ นี่ราคาตรงนี้จะต่ำกว่า ต่ำกว่าเนี่ยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ปอกออกมาสวยมาก ไม่แตก ปอกครั้งเดียวจบ เนี่ยค่ะ เส้นสวย จะเป็นสายไฟคล้ายๆเป็นสายตู้เชื่อมอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ เป็นแบบอ่อนแล้วก็ข้างในเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เส้นเล็กๆ รอบนี้เราได้สายไฟสวยมานะคะ ปอกออกมาก็ ดึง แค่ดึงแค่นี้ก็ออกแล้วค่ะ ปอกช่องนี้สะดวกนะคะ นี่นะคะ ปอกมาแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแยกใส่ถุงกับชนิดเดียวกันกับแคนดี้นะคะ แคนดี้ที่เป็นท่อเล็กๆอะค่ะ สวยๆแบบไม่มีข้อต่อนะคะ เพราะว่า ถ้าตรงนี้สมมติว่ามีข้อต่อ ถ้าเราไม่ตัดออก อันนี้เราทำการตัดออกแล้วนะคะ จะมีเป็นเป็นข้อต่อ เดี๋ยวเอาข้อต่อให้ดูค่ะ ถ้าเราไม่เอาข้อต่อออกก็จะราคาต่ำลงค่ะ จะไปอีกประเภทหนึ่งก็คือซังดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อที่เราทำการตัดออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้อต่อ ถ้าเราไม่ตัดข้อต่อออกมันจะไปติดตรงใบมีดแล้วทำให้ใบมีดเสียนะคะ อาจจะทำให้ใบมีดหักได้ นี่ค่ะ ข้อต่อ เราจะใช้นี่นะคะ ตัวนี้ทำการตัดนะคะ ที่ตัดของเรา เหลืออีกม้วนหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้ปอก ก็อันนี้จะทำการตัดตรงขั้วออกแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการตัดประมาณให้ยาวประมาณเมตรหนึ่ง นะคะ เหมือนเมตรหนึ่ง เมตรครึ่งประมาณนี้ เพื่อสะดวกในการปอกนะคะ การตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ย ตัด ทุกเส้นเลยนะคะ ก็ม้วนนี้ก็จะพอดีเราก็ทำการตัด ตัดแค่ ด้านนี้ด้านเดียวก็พอค่ะ อันนี้ที่เราตัดไว้นะคะ ปอกเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ทำการแกะเปลือก เอ้ยถ้าเป็นสายไฟแบบ ชนิดแบบอ่อนนะคะ คล้ายๆแบบสายตู้เชื่อมอย่างเงี้ยค่ะ เปลือกสีดำของเขาจะขายไม่ได้นะคะ จะไม่เหมือนอีกชนิดหนึ่งคือข้างในแข็งๆแบบเกรด เอ นะคะ อันนี้จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง เราก็ทำการทิ้งลงถุงขยะนี่นะคะ ดึงออกเลยค่ะ ปอกง่ายนะคะ ไม่แตกปอกง่ายสวยออกมาสวย เนี่ยค่ะ จะใช้ช่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะใช้ช่องนี้นะคะ ที่เป็นใบมีดแบบ สอง สอง สองใบแบบนี้นะคะ เนี่ยหนึ่ง สอง ข้างบนก็เราก็ปรับขนาด ขนาดตรงปรับก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ ตรงนี้หมุนเข้าหมุนออกกดลงคลายออกอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตรงใบมีด ส่วนตรงใบมีดนะคะ ก็ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ หมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกนะคะ ล็อกให้ ให้ได้ตรงกับ ขนาดของสายไฟที่เราจะปอก แล้วก็สอดใส่ช่องนี้ปอกเลยค่ะ แยกใส่ถุงขายนะคะ สีนี้ รวมกับสีทองแดงไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอีกเกรดหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแคนดี้นะคะ เราก็จะเอา เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปอกเสร็จปุ๊บ อันนี้จะเป็นสีทองแดงนะคะ เราปอกเสร็จเราก็จะเอามาใส่ถุงเดียวกันกับแคนดี้นะคะ แบบสวยไม่มีข้อต่อนะคะ แบบนี้ จะได้ราคาสูงขึ้นมาอีก ส่วนสีเงินเมื่อกี้ก็คือราคาจะต่ำลงไปอีกนะคะ ต้องแยกประเภท เนี่ยค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ การปอกก็แค่ดึงออกนะคะ ปอกง่าย เพราะว่า นี่นะคะ ปอกง่ายค่ะ แค่ดึงออกมาเขาก็จะออกมาแล้วค่ะ สวยมากค่ะ เป็นเส้นสวยไม่แตก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการปอกสายไฟแบบออนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ถุงแยกเรียบร้อยเตรียมขายค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นออกมาสวยไม่แตกนะคะ ก็ปอกตามช่องตามคลิปที่ถ่ายทำให้ชมนะคะ เราก็จะได้สายไฟที่สวยไม่แตกนะ อันนี้เอาใส่รวมกันกับถุงแคนดี้นะคะ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ที่เกาหลีเรียกว่าแคนดี้นะคะ ก็จะเป็นเกรดเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ